เป็นไงบ้าง
มีวิธีดูแลหน้ายังไงใช่ไหมครับเอ่อ ก็นอนนอนเช้าๆครับผมครับ
อะไรนะ
นอนเช้าๆใช่ใช่การที่เราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นมันทำให้เราใจฟู รับวิตามินใช่รับวิตามินแล้วก็ทำให้เราเอ่อมัน คือมันมีวิตามิน B วิตามิน บี สาม ใช่ไหม <laughs> แสงแดดในยามเช้ามันเป็นแสงแดดที่ดีใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบรับแสงแดดนิดนึงแล้วเราค่อยนอนไป
แล้วทำไมเราไม่นอนแล้วเราตื่นมารับตอนเช้าอ่ะ
เอ่อตอนกลางคืนมันเงียบไงครับคือเราใช้ชีวิตเหมือนแวมไพร์เนาะเราใช้ชีวิตเหมือนแวมไพร์เราก็นอนตอนกลางเออเราก็อยู่ตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วเราก็ตื่นเอ้ยเราไปนอนตอนเช้า อะไรอย่างเงี้ยครับผม คือทำสลับกับคนอื่นเขา ใช่จะเป็นให้ได้ใช่ใช่
และและและการพบคนพบแพทย์มันมีผลไหมว่าหน้าให้เรา
คือก็มีไปบ้างนะครับผมไปคลินิกอะไรเงี้ยไปไปทำพวก Ulthera พวกอะไรพวกนี้มันก็มีบ้างแหละคนสมัยนี้คือเขาก็ทำกันหมดแหละ เอาจริงมีใครไม่ทำบ้าง
จริงๆไหมกังวลกับส่วนไหนมากที่สุดถ้าพูดถึงเรื่อง
ผมกังวลกับส่วนไหนมากที่สุดเหรอครับ ทุกตรงเลยครับพี่ คือ เดี๋ยวตื่นเช้ามาวันนี้โอ๊ยตาอยู่ๆเราก็ไม่เท่ากันเราก็เลยเอาอะไรมาแบบอย่างนี้นิดนึงแล้วก็แบบ เออเท่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมทำตาสองชั้นแบบได้นะ ตอนนี้ตาข้างขวาผมชั้นไม่เท่ากันผมก็แค่ทำแบบ อ่ะขึ้นละ เห็นไหมตาเท่ากันแล้วอ่ะกลับมาโอเค ใช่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  การมีนวัตกรรมมันก็ดีครับแต่เมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยวกับนวัตกรรมเมื่อกี้คือแค่ความสามารถพิเศษใช่ เออ
ที่บางคนคาดหวังว่าจะต้องเห็นไม้เป๊ะตลอดเวลามันมีความเครียดนะ
มีคนคาดหวังนอกจากผมด้วยเหรอครับ
หมายถึงว่าต้องแบบว่าเออไมค์พิรัชต์ที่เคยเห็นมาเออตั้งแต่เบามาจนวันเนี้ย
ก่อนนอนไม่มีใครเห็นหน้าผมผมยังต้องเขียนคิ้วเลย
เขียนคิ้วก่อนนอนเหรอ
<laughs> ก็เราต้องรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นอยู่ในการ์ตูนตลอดเวลาที่แบบ ตื่นมาแล้วเราต้องเป๊ะเลยตื่นมาแล้วเราต้องแบบคือต่อให้นอนอยู่เงี้ยคือในการ์ตูนอ่ะมันก็จะถูกถ่ายเหมือนกันเนี่ยใช่ไหมเราก็ต้องเป๊ะไงเหมือนละครไทย
ก่อนนอนจริงเหรอ
เขียนคิ้วนอนเพื่อความมั่นใจเวลานอนเวลาเราฝัน
จริงเหรอทำไม
เวลาเราฝันเราจะได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ย หน้าเราในในฝันยังรออยู่ เผื่อเราแบบไปเจอคนที่เราชอบในฝันขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเราไม่มีคิ้วมันก็ไม่โอเคนะใช่ป่ะ ไม่ก็คือหมายถึงว่าผมคลีนหน้าเสร็จใช่ไหมผมล้างหน้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเสร็จแปรงฟันนู่นนนี่ก่อนทาครีมผมก็เขียนคิ้วหน่อย
อันอันนี้อันนี้คือ
แล้วผมก็ทาครีมครับ
อ้างอิงมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่า
ไม่ได้อ้างอิงครับอันนี้แค่คิดเอง
มันเป็นเส้นมันเป็นเส้นบางๆระหว่างการ์ตูนญี่ปุ่นกับละครไทยนะที่แต่งหน้านอน
อ่าจริงๆก็เหมือนอ่าจริงๆเหมือนละครไทยครับที่แบบว่าเออเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีขนตายาวๆ feel feel นั้นใช่ครับ เออเขียนคิ้วนอนมาเอ่อเพิ่งเริ่มเมื่อวานครับผม คนไทยพูดไปเรื่อยผม entertain เก่งขึ้น
อ่า ที่หน้าอมลูกอมรอไปแล้ว
อมร่วมวอแล้วรอวอไปแล้ว
อ่า
รอแล้ว
มันยังไม่ถึงเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้ก่อนเอาน้องหมีเนยไปขึ้นคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างกับน้อง
ชอบน้องหมีเนยมากเลย เออ ผมรักผมรักน้องหมีเนยครับชอบน้องหมีเนยมากๆเลย
ไปโดนตก
ไปโดนตกที่นั่นที่คือจริงๆเคยเห็นเคยเห็นเขาแบบคือผมอะชอบไปเดินแถวแถวเอ็มอยู่แล้ว ใช่ใช่แล้วแบบก็บางทีก็เห็นบ้างแวบๆวัมๆแต่แบบผมก็จะแบบใส่หน้ากากใส่หมวกไม่ได้เดินอย่างเงี้ยผมก็แบบวิคนเยอะจังเลยทำอะไรกันนอกอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าน้องเต้นน้องทำอะไรโอ้น่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้ไปสนทนากับน้องเขาไม่ได้ เอาเกาหลีครับผม
สื่อสารยังไงสื่อสารยังไง
อ่าก็จะมีภาษามือด้วยแล้วก็พูดเป็นเสียงด้วยอะไรเงี้ยครับผม เข้าใจในสิ่งสิ่งที่น้องสื่อสารครับผมคือน้องเขาใช้ภาษามืออะไรเงี้ยเราก็แต่ก่อนก็มีแบบว่าขอบคุณนะอะไรเงี้ยก็ว่าไปอะไรเงี้ยก็ก็มีพูดแล้วก็ตกใจนิดนึงตอนแรกคือกะแซวขำๆว่าพูดเป็นภาษาเกาหลีใส่น้องเขาแต่ว่าเขาตอบกลับได้ ผมก็เลยแบบเอ้าน้องเขาเข้าใจภาษาเกาหลีนี่ เขาไม่ได้พูดสิเขา
เราพูดพูด
อ่าผมก็บอกว่าเอ่อเพปโคเพปโคพายอ หิวไหมใช่ใช่ใช่แล้วก็บอกแล้วก็ชวนไปกินข้าวกัน 우리 같이 아 밥 먹을래? 먹을래? เขาก็เขาก็แบบ แล้วเขาก็แบบเออ สัญญาสัญญาสัญญาอะไรอย่างเงี้ยกันชัวร์ชัวร์สัญญากันก็ถ้าสมมติว่าเห็นผมไปกินข้าวกับน้องเนยก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมเราเราเป็นเพื่อนกันจริงครับ
จริงๆถ้าต้องไปกินข้าวกับน้องเราคิดว่าเราจะพาไปกินร้านอาหารไหนหรือว่าอาหารไหนเหมาะกับน้อง
ผมเคยคิดเรื่องนี้แล้วก็คิดหนักเหมือนกัน <laughs> ว่า
ว่าไง เพราะในเมื่อจะชวนเขาไปแล้วเราต้องชัดเจน
ว่าผมจะ ว่าผมจะให้เขากินยังไง
คิดว่าเมนูไหนเหมาะกับน้อง
คิดว่าเมนูไหนเหรอครับเออก็อาจจะแบบเออให้กินทุเรียนหรืออะไรเงี้ยเออใช่ เออแต่ทุเรียนก็อาจจะ อาจจะอาจจะ อาจจะมีกลิ่นแรงนิดนึงอะไรเงี้ย ช็อกโกแลตแล้วกันช็อกโกแลต
แล้วคิดว่าการการพาน้องเข้าไปเป็นในฐานะอะไร น้องสาวเพื่อนหรือว่า
ผมชัดเจนแล้วครับผมชัดเจนผมลง Twitter แล้วครับผมบอกว่าผมเป็นเป็นเอ่อมีไหม
โอ้
ผมเอาไอ้ที่มัดมัดหัวมามัดมาผูกแล้ว
เออ
เป็นเป็นเป็นพี่ชาย เป็นพี่ชายของหมีเนยอีกทีหนึ่งใช่
เคลียร์เลย
ก็คือเรียกว่าหมีไหมเคลียร์สถานะกันเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงครับ
ยังไม่ได้ถาม
<laughs> ไม่ได้ถามใช่ไหม ที่เขานั่งเบียดเหรอครับเอ่อก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็
เอ้ย เปิด
เอ่อ ไม่เราก็ซ้อมกันมาก่อนอยู่แล้วใช่ใช่ใช่ตอนซ้อมตกไหมเหรอครับตอนซ้อมเขาก็ไม่ได้เบียดเราขนาดนั้นหรอก ตอนซ้อมก็คือแบบเบียดแบบเออเออนิดหน่อยน่ารักคิ้วๆอะไรเงี้ยฮะ อ๋อก็มันแสดงจริงกับตอนซ้อมมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันอยู่ที่ feel มันอยู่ที่ feeling อะไรเงี้ย feeling มันได้ตอนนั้น ไม่ได้แย่งผมไม่ได้แย่งผมนั่งอยู่ก่อนแล้ว ผมแค่ คือจริงๆที่ผมขับออกนอกประตูไปอ่ะ คือรถมันเลี้ยวไม่ได้ผมเลยต้องไปกลับรถ ผมต้องไปกลับรถข้างนอกก่อนแต่คือสิ่งที่น้องเห็นก็คือเหมือนผมมาแย่ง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 ของน้องอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งรถน้องเลยผมก็ไม่กลับรถเฉยๆแล้วก็เอากลับมาให้น้องนั่ง เออก็น่ารักดีครับต้องขขยุบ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  อะไรนะครับ เป็นห่วงนิดนึงผมเป็นห่วงนิดนึงแบบว่าน้องขับเร็วไปหน่อย อ่ะ <coughs> เข้าเรื่องที่เราอยากจะเข้ากันดีกว่ามา อันเนี้ยอ่ะรู้สิ ถามมาเนี่ยเป็นคำถามผ่านตลอดอะคำถามพวกนี้คือคำถามผ่านๆหมดเลยใช่ไหม
แต่สิ่งแต่สิ่งที่โพสต์สิ่งที่โพสต์ไหมจะยังไงเพราะว่าหลายคนตกใจในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน
สิ่งที่ผมโพสต์ผมขอไม่ตอบวันนี้ครับ <laughs> จบข่าวแล้ว
เอาใช่ไหม สิ่งที่เราโพสต์มันเกิดจากอะไร
ไม่วันนั้นก็เร่งรีบ พิมพ์โพสต์กันอย่างเร่งรีบตอนนั้นก็คือเดี๋ยวจะกำลังจะขึ้น ไปเอ่อ ไปไป run through แล้วแล้วก็ด้วยความที่ เห็นข้อความต่างๆอารมณ์ตอนนั้นมันมามันก็แบบพิมพ์ไปเรายังไม่ได้แบบ อ่านให้ครบถี่ถ้วนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลงไปอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่า คือเรื่องพวกนี้มันก็เคลียร์ไปแล้วแล้วก็เรื่องเก่าเราไม่อยากเอามาเล่าใหม่ ใช่ อืมมันก็หลายเรื่องครับผมแล้วก็จริงๆโดนมานานแล้วโดนมานานแบบเป็นหลักปีดีกว่าเรียกว่าหลักปีแล้วเราก็เมินมาตลอดเมิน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  โดนบูลงบูลลี่อะไรก็ว่าไปเราก็แบบ ปล่อยไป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 จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยดาราก็ไม่ใช่ขยะของสังคมป่าววะที่แบบถ้าทุกคนจะโยนอะไรใส่เราก็ได้จะเอานี่มาทิ้งใส่เราก็ได้แล้วแบบจะทำอะไรก็ได้ เราก็มีสิทธิ์เราก็มี right ของเราที่ในการที่เราจะตอบโต้หรือสู้กลับซึ่งเดี๋ยวนี้เอ่อ ดาราหลายๆคนก็ออกมาสู้เพื่อเพื่อ right ของตัวเองเหมือนกันใช่เราเป็นคนของประชาชนแต่เราไม่ใช่ขยะของประชาชน เราคือคนของประชาชนที่เรา entertain พวกคุณเราไม่ได้เป็นคนที่มานั่งให้พวกคุณมานั่งแบบ ด่าทอหรือต่อว่าหรือแบบมาบูลลี่ ขนาดคนปกติธรรมดาโดนบูลลี่เขายังมีคนออกมาปกป้องเลยถูกไหมฮะ อันนี้คือเราโดนบูลลี่เราก็ เราก็ต้องออกมาสู้ของเราเหมือนกันอะไรเงี้ย
อย่างคอมเมนต์ไหนหรือข้อความที่มาที่อ่านรู้สึกว่า มันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเราแล้วก็วิจารณ์เราเกินไป
จริงๆเยอะแต่ไม่อยากพูด เพราะว่าเรื่องมันก็จบไปแล้วแล้วคือผมก็ตอนนี้ก็คือตัดสินใจแล้วว่าคือก็ เพื่อนๆผมก็บอกว่าเออไม่ต้องไปสนใจหรอกคำพูดของคนพวกนี้มันคือ ชีวิตเขาอะ มันไม่มีอะไรดี เขาเลยอยากดึงเราลงไปอยู่กับเขา เราก็อย่าไปอยู่กับเขาตรงนั้นเราก็อยู่ในที่ของเราอะดีแล้ว เสียเวลาไม่ฟ้องหรอกครับอืม หรือฟ้องดี ก็มีคนบอกว่าฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลยแต่ผมก็แบบ แค่ทุกวันนี้งานก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วไปฟ้องอีกก็ต้องจ้างทนายอีกก็ต้องนู่นนนี่ก็ต้องวุ่นวายอีก เสียเงินอีกนู่นนนี่ก็แบบช่างมันเถอะอะไรเงี้ย เหนื่อยเหนื่อยกับการผมผมต้องไปขึ้นศาลด้วยเหรอถ้าผมฟ้องนี่ผมต้องไปขึ้นศาลด้วยเหรอ
อ่ะเราเป็นเราเป็นโจทย์เราเป็นโจทย์เรา
เอยยกเลิกฟ้องไปเลยแล้วไอ้ที่ไอ้ที่
สรุปมีเหรอ
ไอ้ไอ้ที่บอกบอกว่าฟ้องไปแล้วยกเลิกไปเลย
อะไรเรื่องจริง
คนไทยพูดไปเรื่อยครับ
อย่างพอประโยคนี้มันขึ้นมาทุกคนก็เลยไปโยงกับเรื่องของ อาอา ใช่ไหม
เอาจริงๆผมไม่รู้เลยว่าไปโยงได้ไงทุกวันนี้คือผมก็บางเรื่องไม่ใช่เกี่ยวกับผมเลยก็เอาไปโยงได้บางเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับคนนี้ก็ไปโยงได้คือผมคิดว่าการเสพสื่อในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเสพอย่างมีสติ แล้วก็ อย่าอินจนเกินไปเพราะเราไม่รู้เลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็น คู่จิ้นนั้นคู่จิ้นนี้คู่จิ้นนู้นเราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาเป็นยังไง มโนได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองพออย่าไปลุกล้ำพื้นที่ของคนอื่นเขา
พอมันไปโยงถึงเสร็จมันก็ไปถึงการตอนนั้นที่เขามีข่าวกันมา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ดูข่าวข่าวของพวกเขาด้วย
อืมอืมอืม
ผมไม่รู้ข่าวสารอะไรของชาวบ้านของคนอื่นเลยผมรู้แต่ของตัวเอง แค่เช็คแฮชแท็กไมค์พิรัชต์ผมก็ดูแบบว่าโอเคถึงถึงเช้าแล้วไง
ไม่งั้นอย่างไม่อย่างนั้นไมค์กับฮาน่าคือยังไงกัน ใช่ไหมที่เราไลฟ์คู่กันอะใน TikTok
มันก็คือแค่ไลฟ์ไงครับมันก็คือไลฟ์เฉยๆใช่ แล้วยังไงมันต้องมันต้องยังไง
พอคนก็จับไปโยงแล้วก็มี จีนรถแห่เข้ามาอีกเออแล้วก็มี
เดี๋ยวผมไปไลฟ์กับคนนู้นเดี๋ยวก็จับผมไปจิ้นกับคนนู้นอีกอยู่ดี
ก็มีฮาน่าอีก
เดี๋ยวก็มีคนนู้นคนนั้นคนนี้เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ มันก็อีกผมก็เลยพักไลฟ์ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
เหมือนเป็นการดีท็อกซ์
ใช่ผมก็ดีท็อกซ์ตัวเองไปเลยก็แบบดีท็อกซ์แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ คืนนี้แหละ คืนนี้แหละ คืนนี้แหละเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ ดีไหม แบตเต็มแล้วตอนนี้ล้นเลย
ไม่งั้นอย่างที่ที่หายไปที่ไม่ไลฟ์มันมันโอเคกับชีวิตเรามากหมายถึงว่าไม่ต้องรับรู้ไม่ต้อง
เอ่อพอไม่ไลฟ์ก็ก็ดีครับเพราะผมก็บินไปจีนมาแล้วก็ไปไปคุยงานไปนู่นนั่นนี่ต่างๆนานาอะไรเงี้ยซึ่งก็ ก็จริงๆก็เป็นผลดีเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่บอกว่าผมมีมีมีโปรเจกต์อะไรแต่ว่า เพราะมันยังไม่เกิดไงถ้ายังไม่เกิดเราอย่าเพิ่งบอกเลยดีกว่า แต่ว่ามันก็เป็นผลดีกับการที่ว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นหนึ่งเรื่องทำให้เราบินไปต่างประเทศและเกิด opportunity ใหม่ๆเกิดขึ้น มันก็ดีกับตัวเราซึ่งผมคิดว่า มันก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในเรื่องไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตอนนี้ก็พร้อมที่จะกลับมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็อาจจะ ดูแล้วแต่ feel แล้วกันผมตอนนี้เอาแล้วแต่ feel เลยเอาเอาความสะดวกสบายใจของตัวเองดีที่สุด
แต่ตอนนี้โอเคแล้วกับการที่ไม่ได้เสพ ที่ผ่านมา
ก็ไม่ค่อยไปเสพคอมเมนต์แล้วครับผมเขาแค่ด่ากลับนิดหน่อยแต่ว่า
ไม่จะสู้แล้ว
ก็ที่ถ้าไหนที่มันแบบดูแล้วแบบผมรู้สึกว่าวันนี้อารมณ์อยากจะด่าผมก็เอ้าก็จัดมาสิเอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมเราเป็นดาราแล้วเราต้องอยู่เฉยๆแล้วคนก็มาบอกว่าเฮ้ยคุณไปด่าแฟนคลับแบบนี้คุณไม่ professional เอาด่ากลับแล้วคือการที่ เราด่ากลับคือแปลว่าเราไม่ professional หรอก็ไม่ใช่ปะ
คนที่มาว่าเราไม่ใช่แฟนคลับเราอยู่แล้ว
เพราะบางคนที่มาว่าเราก็ไม่ใช่แฟนคลับเราอยู่แล้วแล้วคือมันก็เหมือนคนในอินเทอร์เน็ตทั่วไป แล้วการที่เขามาบอกว่าอ๋อคุณไปสนใจอะไรพวกนี้คุณไปว่ากลับคุณไปนู่นนี่ไปตอบโต้นู่นนี่คุณไม่ professional เลยอะไรเงี้ยผมก็แบบ อ๋อเดี๋ยวนี้การเป็น professional คือการที่เราต้องยืนรอรับคำบูลลี่ของคนหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะผมก็เลยคิดว่า ก็ด่ามาด่ากลับเราก็ไม่โกงเราคนไทยอะทำไมอะ
ไม่จะไม่เป็นเหยื่อต่อไป
อะไรนะ
ไม่จะไม่เป็นเหยื่อใครอีกต่อไป
เออไม่เป็นเหยื่อไม่เป็นเหยื่อครับผมครับผมผมเป็นผู้ล่าตอนเนี้ย
แต่ว่าแต่ว่าคืนนี้ถ้าจะไลฟ์ก็ต้องเขียนคิ้วก่อนใช่ไหมหรือว่า
อ๋อ เวลาไลฟ์ผมเขียนคิ้วอยู่แล้ว
ก็คือไม่กลับไปก็ไม่ลบคิ้วใช่ไหม
ไม่ลบสิลบทำไมอุตส่าห์แต่งหน้านี่มีค่าแต่งหน้านะพี่ อะไรนะฝากบุญถาวรอะไรนะครับ
จะเป็นศัตรูถาวรไหม
ศัตรูถาวร สักถาวรเหรอคิดอยู่เหมือนกัน มีที่ไหนแนะนำไหม
อันนี้
จะได้ตื่นมาไม่ต้อง
อันนี้ขายงานหรือว่ายังไง
เหตุผลที่ผมไม่ค่อยไปทะเลหรือว่าไปพวกกิจกรรมทางน้ำเพราะว่าคิ้วหลุด
นอกจากหาร้านสักคิ้วหาผลิตภัณฑ์ที่กันน้ำได้ด้วย
อ่ะวอนหน่วยงานช่วยเหลือด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค